KARCHER สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอการตรวจสอบสภาพแรงดูดของตัวเครื่องดูดฝุ่นของ KARCHER รุ่น T11/1 ครับเราจะเริ่มตรวจเช็คแรงดูดของเครื่องดูดฝุ่นจากทางเดินของลมนะครับเริ่มจากอุปกรณ์ชิ้นแรกนะครับ ปากดูดครับ ปากดูดครับให้เราตรวจสอบว่าในช่องทางที่ลมจะเข้า มีเศษ อะไรไปอุดตันหรือเปล่าเช่นกระดาษหรือเส้นผมนะครับถ้าพบว่ามี ให้ทำความสะอาดนะครับ ลำดับถัดมาครับสายดูดครับเราต้องทำการตรวจเช็คการอุดตันของสายดูด ด้วยวิธีการใช้เหรียญ ทำการใส่เหรียญลงไปในสายดูดครับ หากพบว่าเหรียญไม่สามารถวิ่งผ่านสายดูดออกไปได้นะครับแสดงว่าสายดูดมีอาการตันให้เรานำสายดูดนี้ไปล้างทำความสะอาดด้วยวิธีการนำสายดูดไปที่บริเวณก๊อกน้ำแล้วเปิดน้ำให้น้ำไหลผ่านเพื่อล้างสิ่งสกปรกภายในออกมาครับ ครับลำดับที่3ครับ ท่อดูดครับ ในท่อดูดนี้เราสามารถมองได้ด้วยตาเปล่าครับว่าในท่อดูดมีอาการตันหรือไม่นะครับถ้ามีการตันให้นำไปทำความสะอาดด้วยการล้างน้ำเหมือนกันครับ ลำดับถัดไปครับ จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องเราจะทำการตรวจเช็คสภาพไส้กรองหรือ Filter ที่อยู่ภายในครับ จุดแรกครับให้ตรวจสอบที่ HEPA Filter ครับ ทำการหมุนทวนเข็มนาฬิกาเพื่อนำ HEPA Filter ออกมาตรวจสอบครับ หากมีคราบสกปรกหรือคราบฝุ่นบริเวณ HEPA Filter ให้ใช้วิธีการทำความสะอาดด้วยการนำเอาเครื่องดูดฝุ่นอีกหนึ่งตัวมาดูดครับ ถัดมาครับ Main Filter ครับให้เราทำการถอด Main Filter ออกมาตรวจเช็คเรื่องความสะอาดครับหากพบว่ามีฝุ่นติดที่บริเวณ Main Filter ในลักษณะนี้ครับให้เราทำความสะอาดด้วยการใช้เครื่องดูดฝุ่นอีกหนึ่งตัวครับมาทำการดูดฝุ่นที่ติดอยู่ตรง Main Filter ออกครับให้สะอาดลักษณะนี้ครับ ลำดับต่อไปครับถุงเก็บฝุ่นครับ หากพบว่าปริมาณฝุ่น เต็มแล้วนะครับให้เราทำการเปลี่ยนถุงเก็บฝุ่นใบใหม่ครับ เพียงเท่านี้ครับเราก็จะสามารถทำให้เครื่องดูดฝุ่นของเรามีแรงดูดต่อเนื่องตลอดที่เราใช้งานเลยนะครับรวมไปถึงหลังที่การใช้งานเสร็จสิ้นครับให้ทำความสะอาดอุปกรณ์ต่างๆตามวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
KarcherTH makes a difference.